ลุ้นรับลาบูบูฟรี 66 ตัวครับเพื่อนๆ ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ช่วงนี้ก็มีกิจกรรมดีๆนะครับของทางบริษัทกิฟฟารีนสกายไลน์นะครับ เราก็ไม่อยากจะตกเทรนด์นะครับเพื่อนๆ ช่วงนี้ลาบูบูนะครับกำลังมาแรงมากๆเลยนะครับ จัดกิจกรรมให้นะครับเพื่อนๆสำหรับสมาชิกของกิฟฟารีนทุกๆ รหัสทุกๆ คนเลยนะครับโดยสินค้าที่ร่วมรายการนะครับเพื่อนๆจะมีอยู่ 3 รายการนี้เท่านั้นนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นกิฟฟารีนรีจูโกลเซรั่มนะครับ ตัวนี้เพื่อนๆช็อปไป 1 ขวดนะครับ จะได้รับสิทธิ์ 1 สิทธิ์นะครับ ตอนนี้ก็แจกทั้งหมด 26 รางวัลนะครับเพื่อนๆ รายการต่อไปนะครับเป็นกิฟฟารีนอินโนเวียนะครับ Matte Shiny นะครับ and Duo Lip นะครับ ตัวนี้ก็ทุกๆ 1 แท่งนะครับเพื่อนๆ สีไหนก็ได้นะครับ รับ 1 สิทธิ์แจกทั้งหมด 20 รางวัลครับเพื่อนๆ ปิดท้ายด้วยสินค้ายอดฮิตของเราเลยนะครับฟิตมิลครับเพื่อนๆ รสชาติไหนก็ได้นะครับเพื่อนๆ 1 กล่องนะครับได้รับ 1 สิทธิ์ ตัวนี้ก็แจกทั้งหมด 20 รางวัลเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ช่วงเวลาในการร่วมสนุกนะครับอยู่ที่วันที่ 6 ถึง 13 พฤษภานี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็เราจะประกาศผลนะครับวันที่ 15 พฤษภานะครับ ในช่วงที่ประกาศผลเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีการบันทึกนะครับ เรื่องของการแรนดอมคะแนนให้ด้วยนะครับเพื่อนๆร่วมสนุกกันได้นะครับ ช่องทางก็คือเป็นที่สำนักงานธุรกิจนะครับ ทุกที่นะครับช็อปผ่าน1101ก็ได้นะครับ หรือ Line at Official ก็ได้นะครับ เพื่อนๆที่เข้ามาเห็นนะครับ ฝากแจ้งทีมงานกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ